สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เอ้ย ทรงผม มากินข้าวบ้านนี้
อาจจะมุมหน้าบ้าน
อัดจากมุมหน้าร้านนะ
หน้าบ้านเอาเหรอ
<laughs> มื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องเสาร์ทำงาน ไม่ใช่เสาร์ทำงานเนี่ยเสาร์โอทีนะคะ หลังจากหยุดไปมื้อนึงแล้ว ก็ต้องมาเฮ็ดอีกมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นสิหยุดอีกนะจ๊ะ เบื่อเบื่อตอน วันหยุดไอ้
กระจอนกระแทบ
วันวันทำโอนี่
ลดแล้วลดอีกลดจนว่าบ่ฮู้ลดหยังก็ยังเหลืออยู่
ไข่ทรงเครื่อง มื้อนี้มีเมนูนะจ๊ะ พะแนงแล้วก็ผัด ผัดเครื่องในใส่ดอกหอมนะจ๊ะแล้วก็มี อันนี้แกมก้นกินยังแกมก้น
แกม กะเพราหมูกรอบ
<laughs> ไม่ออม อันนี้จานนี้ยี่สิบบาท อันนี้สิบบาท แกงออมไก่
อันนี้ก็ยี่สิบคือกัน
ยี่สิบบาทป่ะ
อืม
อืมออมไก่แซ่บ หนาหนาไม่แย่ร่อยมากเลย
เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
ไม่ใช่พ่อนนะ
อืม ออมใส่ผักชีลาว
มุมนี้อาจจะมุมหน้าร้าน
อืม หอมหอม
เอา
เอาน้ำใส่ดิน้ำแข็งใส่ อืม
ขอโทษเด้อจ้ะขอโทษเด้อขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ง่าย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 ขาตั้งกล้อง
โอ้ยลูกแม่ขอโทษเด้อขอโทษเด้อพี่น้องขอโทษขอโทษ
ง่ายขาตั้งกล้อง มื้อนี้บ่ได้กินเป็น เป็นกับข้าวถ้วย มื้อนี้กินไผกินมัน หลัดข้าวไผหลัดข้าวมา
ไม่ช้อนกลางเลย
มันมีสดรส เป็นแกงอ่อมไก่
อืม ตักมาเลย
แซ่บ
อืม
ข้าวเช้าเลยพี่น้อง อาหารแน่สุด พี่ตะวันบ่หอนไปไหนชอบแซ่บอยู่ มื้อนี้เป็นเสาร์โอทีคนน้อย แต่ว่าเขาก็ให้เฮามาคือเก่า บ่ค่อยอยากมาเพราะญ้อนหยังญ้อนแบบว่าบ่แม่นว่าบ่ขยันเด้อพี่น้อง ญ้อนว่าเราลงทุน ไปแล้ว เราขายได้บ่หลายนะ ขนมเหลือหลาย ผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บอยู่
ปลาดุกทะเล โตมันใหญ่ เอาเห็นโตมันอยู่ ใหญ่ ส่ำแขน
ปลาดุกเลี้ยงหรือเปล่า
อืม
มื้อก็เฮ็ดขนมสาคู ใส่ข้าวโพด ว่าสิไลฟ์สดอยู่ ยามเที่ยงพู้นล่ะ พอได้เม้าได้เนาะม้อยกันเนาะพี่น้อง <laughs> ไปตลาดมื้อเช้านี่ก็ แม่ค้าก็หยุดหลาย เพราะว่า บางโรงเขาก็หยุดต่อเนื่อง จากวันแรงงาน อืม หมักแข้ง มะเขือเปราะ กรุบกรุบกรุบ ผักชีลาว หอมหอม แล้วก็ใส่ อิหยังแหน่ ผักกาด
มะเขือ เขือพวง
กวางตุ้งบ่ แต่มันเก็บผลเลย ไงเนี่ย คุณเที่ยง น่าจะหอบักบวบ
อ่ะ ได้มาเลยบอก เด้ นี่มามาใส่สอบ
เออ เดี๋ยวแรกเดี๋ยวให้มาเหมามาม่อยกัน
ว่างๆเลยอ่ะ เฮ็ดหยังก็แล้ว
คุณเหรอ ให้ให้เบียร์แก้วก่อน
มื้อนี้สิแล้วไวอยู่เพราะว่าบ่มีหยังหลาย
โอ้ยโอ้ย
อืม
อืม มือใหม่อ่อนมือใหม่อ่อน
เอาบ่
กินเลย
พอได้ส่ำนี้
<coughs> สองคนกินคนละเมนู
บ่ค่อยมักปานใด อืม
อืม เนี่ย
อืม
เป็นผู้ดีเนี่ย ติดชู อืม
อืมเอาเถอะ
ไม่อยู่อ่ะ
อืม
อืม
ลดแล้วลดอีก
เอาอันเอาหมูหวาน ข้างล่างเป็นขยะได้พี่น้องอันหมูหวานมากเมดเหลือหมูฝอยสองกล่องนะจ๊ะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะจ๊ะจัดส่ง
อื้อหือ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะขนมกับเหลือ บ้านเลยนะจ๊ะบ้านตาไทย <laughs> เอาทุนมาละลายเล่นนะจ๊ะกะบ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าขออนุญาตไหวมือเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ